สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เก่งจะลองไปนอนที่ปรานบุรีนะคะ ที่ลานมหาราชเนาะอันนี้เก่งอ่ะไม่ได้เตรียมวางแผนเลยนะคะ วันตอนนี้ประมาณสี่โมงแล้วนะคะกะว่าจะพาเด็กๆไปเที่ยวตลาดถนนคนเดินปรานบุรีก่อนแล้วก็นอนที่ลานมหาราชเลยนะคะ ก็เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะมีที่ว่างสำหรับเราหรือเปล่าเนาะก็ลองไปดูนะคะ เพราะว่าไม่ได้ plan เลย แล้วก็วันนี้เห็นอากาศดีมากๆด้วยก็เลย ก็ไปเปลี่ยนวิวหลังบ้านกันนะคะ รถค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ วันนี้อาจจะเป็นด้วยรถบรรทุกเยอะนะคะ วันนี้ถือว่าอากาศดีมากเลยนะคะ ถ้าไม่มีที่นอนจริงๆ ก็จะพาเด็กๆกลับบ้านนะคะ วันนี้มีลูกเพื่อนมาด้วย เยอะ อืม อันนี้สีดำไหมอะคะ
สีดำจ้ะ
เออเอาสีดำสองอัน อันเท่าไหร่คะ
สิบบาทจ้ะ
อันนี้ป๋ามาเอง <laughs> ป๋ามาจ่ายตังค์ให้
เฮ้ย ไป
<laughs>
รู้สึก
เอาสองอันค่ะ
เขากลัว
เออ นั่นแหละ เก่งลืมเปิดประตูทิ้งไว้ดูแมลงสิ <laughs> เต็มเลย อันนี้คือเสียงคลื่นนะคะ เสียงดังมาก แล้วก็วันนี้คลื่นแรงมากเลยนะคะ แต่เก่งอ่ะ ก็ดูพยากรณ์อากาศนะคะ เขาบอกว่า คลื่นจะแรงนะคะ แต่ก็ไม่คิดว่าจะแรงขนาดนี้นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะนอนหลับกันไหมคืนนี้นะคะ เสื้อขาด อร่อยมากเลยนะคะ แต่ว่าจะออกหวานนิดนึง น้ำเชื่อมเก่งทำเองมันอาจจะเข้มข้นมากเกินไปนะคะ เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ตำรวจมานะคะ แล้วก็เขา บอกว่าให้เก่งขยับรถไปหน่อยนะคะ อันนี้ นี่นะคะ จอดอยู่ริมทะเล เขาบอกว่าตอนหลังเที่ยงคืนน่ะ คลื่นมันมาแรงมากเลยนะคะ อันเนี้ยคือที่เห็นเป็นอิฐตัวหนอนนะคะ เขาบอกว่าเมื่อคืนคลื่นมันซัดมาน่ะ อิฐตัวหนอนที่ปูอยู่ที่พื้นเนี่ย พวกเนี้ย อันเนี้ยคือกระเด็นมาจากคลื่นนะคะ ไม่ได้มีคนรื้อ ไม่ได้มีคนทำอะไรนะคะ เขาก็เลยกลัวอันตราย แต่ตรงที่เก่งจอดเนี่ยมันเป็นซีเมนต์นะคะ แต่เขาก็กลัวเนาะ เพราะกลางคืนเวลาเรานอน เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเก่งจะเลื่อนออกไปตรง ตรงริมถนนนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เพราะว่าเอาเด็กๆมาด้วย นี่นะคะได้มาจากตลาด ขนมคนเดินปานเนาะ เป็นขนมเปียกปูนสีดำเก่งไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ อันเนี้ยเขายังขายแค่ สิบบาทอยู่เลยเนาะก็ถือว่าชิ้นใหญ่นะคะ สิบบาทนี่ มีมะพร้าวด้วย เมื่อก่อนตอนที่เก่งเด็กๆแม่เก่งจะทำขายนะคะ จะทำมาจากกาบมะพร้าว เผา อันนี้ตอนนี้ห้าทุ่มแล้วนะคะ อากาศอยู่ที่ ยี่สิบห้าจุดสอง นาฬิกาเก่งไม่ตรงนะคะ อันนี้แมลงเยอะมากเลยนะคะ สงสัยต้องใช้เครื่องดูดฝุ่นดูด ทำบาปกันหน่อยแหละ อันนี้เมื่อคืนตอนเก่งเข้านอนยังไม่มีเลยนะคะ แล้วก็มีถุงขยะอยู่นู้นด้วย กินแล้วไม่เก็บกัน ดูเอานะคะว่าคลื่นแรงขนาดไหน อันนี้มีขั้นบันไดเคลื่อนขั้นปูนนะคะ กั้นอยู่หลายขั้นนะคะ แล้วก็ อันนี้คือ จุดที่ คลื่นมันซัดแล้วก็หินกระเด็นออกไปนู่นเลยนะคะ อันนั้นอีกจุดหนึ่งนะคะ เขาบอกว่าคลื่นนะมันจะซัดมาโดนตรงเนี้ย มันจะซัดมาโดนตรงนี้นะคะ แล้วมันก็อย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็งัดกระเบื้องขึ้นไปหมดเลย เมื่อคืนที่พี่ตำรวจเขาบอกนะคะ Cheers. เก่งจอดอยู่ตรงนู้นนะคะ ใกล้จุดห้องน้ำนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีสำนักงานตำรวจท่องเที่ยวอยู่นะคะ กลางคืนนี่ไม่ได้เปี่ยวเลยนะคะ นอนหลับสบายมาก ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ เมื่อคืนสกปรกมากนะคะ เพราะว่าคนเยอะแต่เมื่อเช้าแม่บ้านเขามาทำความสะอาดแล้ว แต่ เมื่อคืน อันนี้คือโล่งๆเลยนะคะ ไม่มีหน้าต่างเลย ห้องอาบน้ำนะคะ ห้องอาบน้ำจะมีห้องเดียวนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ อันนี้เป็นฝั่งผู้หญิงนะคะ ฝั่งผู้ชายก็ จะน่าคงน่าจะมีเหมือนกันเนาะ แล้วก็มีห้องคนพิการ แม่บ้านมาทำความสะอาดตั้งแต่เช้าเลยก่อนแปดโมง กินต้มยำดีกว่าอ่ะ ใส่ผักจัดเต็มไปเลย ผักบ้านเราเอง แบบนี้เลย